ปสอน่ะทำงานเหมือนกันไล่จับกระจัวถ้าจะจับให้อยู่หมัดต้องบุกไปซัดให้ถึงรังของมันเหมือนได้กลิ่นหอมหวานบางอย่างเว้ยเพียงแค่พี่จุดไฟ,ดไฟอะไรครัวงั้นเอาคุณออกทีวีดีไหมอะกึกอะกึกแต่าราชาคุณจับข้อหาเสพยาอีกครั้งสู้ที่จะเป็นบิ๊กที่อายการกลาง<ฮ>ส่วนน้องขอดังระดับประเทศ เชอร์ุุนเขาเป็นคนทำให้ฉันติดยาทำไมไม่ชิงลงมือล่ะอยู่เงียบๆไม่เป็นหรืองไงวะมันยากหรืองไงวะไอ้ควายมาหอกจับไม่ให้จบใส่มันซะเรามาแฉให้พังไปเลย ทรชนนสองหน้า26่ิบุนายมนี้ในโรงภาพยนตร์